ในพุทธศาสนสุภาษิตอันมีค่า มงคล 38 ประการนั้น เปรียบเสมือนดวงประทีปส่องทางชีวิต ให้เราก้าวเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง นำมาซึ่งความสุข ความเจริญ และความสงบเย็น มงคลแต่ละข้อล้วนมีความหมายลึกซึ้ง และเชื่อมโยงถึงกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยคุณค่า วันนี้เราจะมาพิจารณาถึงมงคลประการที่ 6 ซึ่งกล่าวถึงตั้งตนไว้ชอบ มงคลข้อนี้มิได้หมายถึงเพียงแค่การวางตัวให้เหมาะสมในสังคม แต่ยังครอบคลุมไปถึงการวางรากฐานชีวิตความคิด จิตใจ และการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับหลักธรรม คุณงามความดี และเป้าหมายอันพึงประสงค์ การตั้งตนไว้ชอบจึงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิต รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง และเปิดประตูไปสู่ความสำเร็จอันยั่งยืน ความหมายของการตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบ หมายถึงการที่เรามีสติปัญญา ใคร่ครวญพิจารณาอย่างรอบคอบ ในการเลือกทางเดินชีวิต การวางท่าที การตัดสินใจ และการกระทำทั้งหลาย ให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง ดีงาม เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น สอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของสังคม การตั้งตนไว้ชอบ ประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก 3 ด้านคือ 1. ตั้งกายไว้ชอบ คือการประพฤติตนทางกายให้สุจริต ไม่เบียดเบียน ไม่ก่อกรรมชั่ว ไม่ผิดศีล 5 เว้นการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ และดื่มสุราเมรัย ดำเนินชีวิตด้วยความพอดี ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ รักษาความสะอาดเรียบร้อย และดูแลรักษาสุขภาพกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ 2. ตั้งวาจาไว้ชอบ คือการใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ ไม่พูดโกหก หลอกลวง ส่อเสียด หยาบคาย หรือเพ้อเจ้อไร้สาระ พูดแต่คำจริง คำสุภาพอ่อนโยน คำที่สร้างสรรค์ คำที่ก่อให้เกิดความสามัคคี และคำที่มีประโยชน์แก่ผู้ฟัง 3. ตั้งใจไว้ชอบ คือการตั้งเจตนาให้บริสุทธิ์ ไม่คิดชั่ว ไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ไม่มีโลภ โกรธ หลง อิจฉาริษยา แต่กลับมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คิดดี ทำดี พูดดี และมีจิตใจที่เข้มแข็ง มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสุขทุกข์ ลาภยศ สรรเสริญนินทา ความสำคัญของการตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเรา ดังนี้ 1. เป็นรากฐานแห่งความสุขและความเจริญ การตั้งตนไว้ชอบ เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับบ้าน หากรากฐานมั่นคง บ้านก็จะตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ชีวิตที่เริ่มต้นด้วยการตั้งตนไว้ชอบ ก็จะพบกับความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้าในทุกๆด้าน 2. ป้องกันตนเองจากบาปอกุศล เมื่อเราตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกที่ควร เราก็จะหลีกเลี่ยงการทำบาปอกุศลต่างๆ ที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อน และความเสียหายให้กับตนเองและผู้อื่น 3. สร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ ผู้ที่มีการตั้งตนไว้ชอบย่อมเป็นที่น่าเชื่อถือ เป็นที่ไว้วางใจ และเป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่น ทำให้มีโอกาสที่ดีในชีวิต ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ 4. นำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสำเร็จที่เกิดจากการกระทำที่ชอบธรรม ย่อมเป็นความสำเร็จที่มั่นคง ยั่งยืน และเป็นที่ภาคภูมิใจ ไม่ใช่ความสำเร็จที่ได้มาด้วยการเอาเปรียบหรือเบียดเบียนผู้อื่น 5. เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ผู้ที่ตั้งตนไว้ชอบย่อมเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นหลัง ทำให้สังคมโดยรวมเป็นสังคมที่สงบสุขและมีคุณธรรม วิธีปฏิบัติเพื่อตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบไม่ใช่เรื่องยาก หากเรามีความตั้งใจจริงและฝึกฝนตนเองอย่างสม่ำเสมอ สามารถทำได้ดังนี้ 1. ศึกษาธรรมะและหลักศีลธรรม เรียนรู้และทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เช่น ศีล 5 อริยมรรค 8 พรหมวิหาร 4 เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต 2. พิจารณาไตร่ตรองก่อนกระทำ ก่อนที่จะพูด คิดหรือทำสิ่งใด ควรใช้สติปัญญาไตร่ตรองอย่างรอบคอบว่า สิ่งนั้นถูกต้อง ดีงาม เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นหรือไม่ 3. คบบัณฑิต คบสัตบุรุษ เลือกคบค้าสมาคมกับผู้ที่มีคุณธรรม มีความรู้ มีความประพฤติดี เพราะบัณฑิตย่อมชักนำให้เรากระทำในสิ่งที่ดีงาม 4. หลีกเลี่ยงคนพาล หลีกเลี่ยงการคบค้าสมาคมกับผู้ที่ชักชวนไปในทางที่ผิด หรือผู้ที่มีความประพฤติไม่ดี เพราะคนพาลย่อมชักนำให้เรากระทำในสิ่งที่เสื่อมเสีย 5. หมั่นตรวจสอบตนเอง ตรวจสอบการกระทำ คำพูด และความคิดของตนเองอยู่เสมอว่า สอดคล้องกับการตั้งตนไว้ชอบหรือไม่ หากพบข้อบกพร่องก็ให้ปรับปรุงแก้ไข 6. สร้างวินัยในตนเอง ฝึกฝนให้มีวินัยในตนเอง เช่นการตื่นนอนแต่เช้า การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันอย่างสม่ำเสมอ การทำงานให้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ 7. ฝึกฝนความเพียรพยายาม ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ ต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องในการทำความดีและละเว้นความชั่ว 8. มีสติและปัญญา ใช้สติในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบคอบ และใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาและตัดสินใจในเรื่องต่างๆ 9. รู้จักประมาณตน รู้จักความพอดีในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการกิน การใช้จ่าย การงาน หรือแม้แต่การพักผ่อน 10. ให้อภัยทาน ฝึกให้อภัยผู้อื่นและตนเอง ไม่ยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต แต่เรียนรู้จากมันเพื่อก้าวไปข้างหน้า ตัวอย่างของการตั้งตนไว้ชอบในชีวิตประจำวัน 1. การศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจเรียน ขยันหมั่นเพียร ไม่ลอกข้อสอบ ไม่โกง 2. การทำงาน ซื่อสัตย์สุจริต ขยันขันแข็ง มีความรับผิดชอบ ไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานหรือนายจ้าง 3. การใช้ชีวิตในสังคม เคารพกฎกติกาของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น 4. การดูแลครอบครัว มีกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ ดูแลเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัว 5. การใช้จ่าย รู้จักประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล 6. การพูดจา พูดจาสุภาพไพเราะ มีเหตุผล ไม่พูดโกหก ไม่พูดจาส่อเสียด 7. การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ไม่คิดร้ายผู้อื่น อุปสรรคในการตั้งตนไว้ชอบและวิธีแก้ไข แม้ว่าการตั้งตนไว้ชอบจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็มีอุปสรรคที่อาจทำให้เราหลงผิดไปจากทางที่ถูกที่ควรได้ เช่น 1. ความโลภ ความอยากได้อยากมีไม่สิ้นสุด อาจทำให้เรากระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ วิธีแก้ไข ฝึกความพอใจในสิ่งที่มี ลดละความอยากได้อยากมีที่ไม่จำเป็น 2. ความโกรธ อารมณ์โกรธ โมโห อาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม วิธีแก้ไข ฝึกควบคุมอารมณ์ เมื่อโกรธให้ใช้สติพิจารณาถึงผลเสียของการกระทำที่เกิดจากความโกรธ 3. ความหลง ความไม่รู้ไม่เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต อาจทำให้เราติดยึดในสิ่งที่ไม่ยั่งยืน หรือมองไม่เห็นทางที่ถูกต้อง วิธีแก้ไข ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม เจริญสติปัญญา 4. สิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างที่ไม่ดี การคบค้าสมาคมกับคนพาลหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริมคุณธรรม อาจทำให้เราหลงผิดได้ง่าย วิธีแก้ไข เลือกคบบัณฑิต หลีกเลี่ยงคนพาล และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตนเอง ผลของการตั้งตนไว้ชอบ ผู้ที่ตั้งตนไว้ชอบย่อมได้รับผลอันดีงามนานับประการ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า 1. ชีวิตมีความสุขสงบ ปราศจากความทุกข์ใจ ความเดือดร้อนและความกังวล 2. เป็นที่รักและนับถือของผู้อื่น ผู้คนย่อมชื่นชมและให้เกียรติผู้ที่ประพฤติดี 3. ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ 4. มีสติปัญญาเจริญก้าวหน้า เพราะได้ใช้สติและปัญญาในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ 5. ได้ไปสู่สุคติภูมิ เมื่อสิ้นชีวิตแล้วย่อมได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี 6. บรรลุมรรคผลนิพพาน หากปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องและถูกต้อง ย่อมมีโอกาสบรรลุเป้าหมายที่สูงสุดของพระพุทธศาสนา